ก่อนเรามาฟังคำทำนายความรักนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ อาจารย์มีอะไรมาบอกนิดนึงนะคะ คือเอาพระมาแจกนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ จากวัดช้างให้เลยนะ นี่อันนี้นะคะ นะองค์เล็กๆนะคะนี้ออกจากวัดช้างให้เลยนะคะ อาจารย์ได้มาประมาณ100องค์นะคะ อยากจะแจกเพื่อนๆเป็นของขวัญ เพราะว่าตอนนี้มีโควิดแล้วจะไปลำบากมากเลยนะคะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ไปไหว้พระแล้วก็เอามาฝากกันนะคะ ใครที่อยากจะได้ หลวงปู่ทวดนะคะ เมื่อฟังคลิปเสร็จแล้วก็ให้คอมเมนต์โดนใจใต้ ข้างล่างคลิปนี้มาเลยนะคะ อยากจะบอกอะไรกับอาจารย์ หรือว่าอยากจะได้บูชาก็คอมเมนต์มานะ อันไหนที่โดนใจอาจารย์อ่านทุกคลิปนะคะ แล้วก็จะคอมเมนต์กลับไปนะคะ แล้วก็ให้เราติดต่อน้องแอดมินกลับมานะคะ ถ้าใครไม่ได้ เม้นจากอาจารย์นะ ก็แสดงว่าไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามีข้อความจากอาจารย์ส่งไปนะคะ ตอบกลับไปก็คุณติดต่อน้องแอดมินมา แล้วก็จะรบกวนให้เสียค่าจัดส่งนิดนึงนะคะ ที่เหลืออาจารย์จะออกค่าใช้จ่ายให้นะคะ ค่าน้ำมันรถน้องออกไปส่งนะคะ หรือว่าค่าแพ็กเกจจิ้งอะไรต่างๆที่น้องจะทำให้นะอาจารย์ออกให้นะคะ แต่รบกวนค่าจัดส่งนิดนึงนะ ตามค่าขนส่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักนะ ในเดือนกันยายนค่ะ มาอีกแล้ว ดูสิว่า อันนี้ ในส่วนของความรู้สึกนึกคิดนะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ บางทีพิจิกนี่จะมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะ หรือว่าบางที คนที่ดูอยู่อาจจะมีคู่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กันณปัจจุบันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ เอาเคสที่เป็นผู้หญิงก่อน ถ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงนะคะ ความรักครั้งนี้ก็ยังอยู่กัน ต่อไปได้นะ ยังอยู่กันต่อไปได้ แต่ว่าก็ให้ระวังคำพูดนะระวังมีปากเสียงนะคะเพราะว่าคุณมีแฟนเป็นผู้หญิงอยู่แล้วจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทรกอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าจะเป็น ประเภทไหนแต่ว่า จะมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทรก ผู้หญิงคนนี้ผิวสองสีนะคะไม่ขาวด้วย นะไม่ขาวผิวสองสีนะแล้วจะทำให้คู่ของคุณลังเลแล้วก็ อาจจะมีการแบบ โต้เถียงกันมีการเจรจาหรือว่าเถียงหรือหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยจะมีนะ ให้ระวังนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเคสที่ ปกติ นะถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคู่ของคุณอายุมากกว่าคุณนะนี่นะคะ คิงข้าวหลามตัดกับสามโพแดงนะให้คุณระวังเรื่อง รักสามเศร้าเลยเหมือนกันเลยนะคะให้คุณระวัง เนี่ยเพราะว่าตัวคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะนะมีเรื่องการลุ่มหลงความมัวเมาการแบบโต้เถียง นะคะเกิดขึ้นกับรักซ้อนครั้งเนี้ย หรือมีใคร กำลังทำอะไรปิดบังคุณอยู่ แล้วคุณไปสืบรู้ที่หลังแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ นะเกิดคำพูดที่ไม่โอเคกันเกิดขึ้น เหมือนเขาชอบทำอะไรลับหลังเราแล้วเราไปรู้ที่หลังอะเพราะว่าทางฝั่งเนี้ยก็ขึ้นแบบเนี้ยมันเป็นการหลอกลวงอะนะคะ อยู่ด้วยกันแต่ว่าบางทีหมกเม็ดอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันแล้วหมกเม็ดอยู่ด้วยกันแล้วบอกไม่หมดพูดไม่หมดหรือว่าโกหกเรานั่นแหละนะคะนะ โกหกแล้วเราจับได้ในหลายๆเรื่องบอกว่าโกหกว่าจะไปทำงานแต่อาจจะแบบ แวบไปกินข้าวกับใครอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบลักษณะแบบบอกไม่หมดอะ แล้วเดี๋ยวมารู้ที่หลังก็จะเป็นประเด็นกันนะเพราะว่าฝั่งทางเนี้ย มีผู้หญิงเกิดขึ้นด้วยไงมันมีไพ่ของผู้หญิงเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะ นะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะถ้าเกิด คุณเป็นคนเจ้าชู้แล้วคุณผิดเองนะคุณก็ต้องระวังนะแต่ว่า ไพ่อันเนี้ยมันก็ขึ้นว่าเป็นคู่ของคุณด้วยนะถ้าเป็นตัวเองผิดก็ให้ระวังนะแล้วก็ล้มเลิกไอ้สิ่งที่มันผิดซะแต่ถ้าเป็นคู่ก็คือให้จับตาดูนะให้จับตาดูแต่ไม่ใช่ว่าระแวงมากให้ระวังได้แต่ว่าอย่าระแวงจน ไปทะเลาะกันมันไม่ดีนะคะ นะ ดูได้นะคะแต่ว่าต้องพิจารณาถึงบุคคลที่อยู่ข้างๆเราด้วยนะคะว่าเขาพฤติกรรมเป็นยังไงเขาดีไหมถ้าเขาดีจริงๆก็ไม่ควรที่จะระแวงเขานะถ้าเขาอยู่พฤติกรรมอยู่กับเราตลอดเวลาก็ไม่ควรระแวงต้องมั่นใจแต่ถ้าเกิดพฤติกรรมที่มันน่าระแวงอะทุกคนจะรู้ได้ด้วยเซนส์อยู่แล้ว นะคะเพราะว่า พิจิกจะมีเซนส์มีสัมผัสที่6มีอะไรบางที่สามารถมองแล้วรู้ได้เลยว่านี่จริงนี่ไม่จริงอันนี้ใช่หรือไม่ใช่แค่ต้องเห็นกับคาตามีหลักฐานแค่นั้นอะลักษณะแบบเนี้ยนะ แล้วก็ในส่วนของ ของส่วนขาของข้างล่างก็จะมีผู้หญิงอีกนะมีผู้หญิงมาวุ่นวายยุ่งยากเยอะจังนะ ก็คือเนี้ย รออยู่เลยอ่ะผู้หญิงอ่ะนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่มันขึ้นแบบเนี้ยนะ มันเป็นความรักที่แบบต้องปิดบังอ่ะอย่างเนี้ยอย่างอยู่ฝั่งทางขวา ทางซ้ายเนี่ยขาข้างซ้ายเนี่ย มันเป็นถ้าเขาเหลือไปกิ๊กกันหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรักที่ผิดน่ะผิดแล้วก็ต้องปิดบังอยู่ในเงามืดอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนหลบๆซ่อนๆอ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกันอ่ะและอันนี้ก็เหมือนกัน นะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าแฟนคุณดีหรือว่าพิจิกดีเงี้ยแต่มีผู้หญิงมาชอบเขาก็พร้อมที่จะให้ทุกอย่างเหมือนกัน นะ เนี่ยถ้ามีผู้หญิงเข้ามาแทรกในระหว่างกลางเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็สายเปย์เนี่ยก็พยายามทุ่มอะทุ่มทุกอย่างอะอยากได้มา แต่รู้ว่ามันผิดแต่ก็ทำนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าหึงหวงแรงระแวงได้แรงได้แต่ว่า เราแอบแรงก็แล้วกันเราไม่ต้องเป็นแรงโฉงฉางนะเดี๋ยวมันจะบ้านพังนะคะเรารู้ทางหาวิธีการก็แล้วกันนะคะสำหรับคนมีแฟนมีครอบครัวแล้วนะ แต่สำหรับครอบครัวไหนที่อยู่กันห่างๆนะอยู่แบบห่างไกลยังดีอยู่เนี้ยคือจะมีการแบบว่าคิดถึงการคุยกันสื่อสารกันอยู่เป็นระยะระยะนะคะก็ยังไม่ถึงขั้นกับห่างเหินจนแบบไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไพ่นี้ ถ้า ชาวลัคนาราศีพิจิกคนไหนที่มีเรื่องระหองระแหง ต้องการหย่าเนี่ยนะ คือมันเหมือนปลายทางที่หลังจากมาดูไพ่กันแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะหย่าจะหย่าได้สำเร็จนะคะแต่ว่าใช้เวลานานหน่อยนะคะใช้เวลา ในการที่จะตกลงอ่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกันนานนิดนึง นะ ส่วนคนโสดเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเลยนะคะอย่าไปไหนกัน2ต่อ2เมื่อไม่มั่นใจเพราะว่าไพ่อันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีการได้เสียกันไปตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะถ้ายังไม่มั่นใจคนคนนี้อยากทำอะไรนะเพราะว่า มันก็ยังไม่ถึงที่สุดยิ่งคนที่เป็นเด็กๆอ่ะเด็กๆแบบ20กว่าอะไรแบบนี้อาจารย์ก็ไม่สนับสนุนนะคะให้ระวังให้ทำงานให้ดูแลพ่อแม่ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะให้สร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐานก่อนแล้วค่อยสร้างครอบครัวนะดีที่สุดเลยนะคะนะเพราะว่ามันมีสิทธิ์พลาดได้ นะชาวพิจิกนะมีสิทธิ์พลาดได้นะในกรณีของผู้ชายนะคะ มีความเป็นไปได้สูงถ้าพลาดแล้วนี่ยิ่งกว่าแจ็คพอตอีกนะหวยออกเหมือนลอตโต้เบอร์ใหญ่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าแจ็คพอตมานี่เสร็จเลยนะกลายเป็นว่าต้องดูแลพ่อแม่เราก็อดเลยทีเนี้ยต้องไปดูแลลูกแทนนะ อันนี้ก็ห่วงสำหรับคนโสดนะก็เตือนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวลองดูไพ่สรุปซิ ได้ปู่ทศกัณฐ์ได้พระแม่ลักษมีได้พระแม่กาลีมาแล้วจ้ะ นี่ ปู่ทศกัณฐ์ พระแม่ลักษมีเห็นไหมว่าความรักก็ต้องสายเปย์แค่ไหนจะต้องใช้เงินแค่ไหนเอาในกรณีของคนโสดน่ะมีแต่เรื่องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะอาจารย์จะบอกให้ นะถ้าคนโสดผู้ชายที่โสดแล้วเกิดมีกรณีแบบพิพาทหรือผิดพลาด หนึ่งเคสหนักๆนะไปพรากผู้เยาว์แบบเนี้ยนะคะอันนี้ใช้เงินจ่ายเงินหัวโตเลยนะแล้วยิ่งได้ปู่ทศกัณฐ์มาอีกนะแล้วถ้าคุณไม่พร้อมเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วไงเพราะว่าคุณได้ไพ่อยู่ในตำแหน่งนี้มันมีสิทธิ์ที่จะแบบไอ้นั่นเลยอะ ถ้าคุณ พลาด ถ้ามีพลาดแล้วมีคนมาเกิดอย่างเงี้ย คุณจะต้องรับผิดชอบเยอะมากนะนี่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความรักเยอะมากนะคะได้ปู่ทศกัณฐ์เนี่ย ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วได้พระแม่ลักษมีนะคือการเงินเนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเสียเงินไปกับความรักมากนะเพราะฉะนั้นเตือนเลยถ้าใครสายเปย์นะก็ต้องเบาๆแล้วถ้าใครจะพลาดในอนาคตที่เป็นผู้ชายนะก็ต้องคิดระวังให้ดีนะเพราะว่าเนี่ยได้เศียรพระแม่กาลีด้วยรับรองคุณเจออุปสรรคอันนั้นแน่นอนเลยคุณเป็นผู้ชายระวังให้ดีนะคะอันนี้มันมาถึงเกณฑ์ชะตาที่แบบ อาจจะต้องพลาดแล้วนะเพราะฉะนั้น ห้ามระวังไปห้ามไปไหนกัน2ต่อ2เลยนะคะ มันไม่โอเคนะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ก็มีเกณฑ์อย่างที่บอกไปนะระวังมือที่3นะคะด้วยเหตุผลหลายๆประการมือที่3จะเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้ครอบครัวแบบ ร้อนเป็นไฟเลยนะลุกเป็นไฟนะคุณได้เศียรพระแม่กาลีแต่ว่าคนในครอบครัวจะจัดการได้คุณจะจัดการ เรื่องให้มันจบได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ถึงณจุดนั้นเลย นะ ถ้าใครรู้ว่าผิดแอบหลง รักเมียชาวบ้าน หรือไปแอบหลงรักสามีชาวบ้านอะไรแบบนี้คือให้หยุดพฤติกรรมแบบนั้นเลยนะแล้วโทษอันนี้จะไม่เกิดขึ้นนะ มันจะผิดศีลข้อ3นะให้ระวังให้ดีนะคะนะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะมีพัวพันเยอะมากเลยก็อาจารย์ขอฝากชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะทำอะไรให้ไตร่ตรองดูดีๆนะคะรักษาครอบครัวของเราไว้ให้ ยืนนานนะคะอย่าให้บุคคลที่3ประเภทใดประเภทหนึ่งเข้ามาแบบ ทำให้ครอบครัวเราแบบว่าแตกแยกนะหรือว่าจะต้อง แบ่งเจียดเงินจากที่นี่ไปจ่ายตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะคะนะก็ไม่อยากจะได้แปลให้มันเลวร้ายหรอกแต่นี่ถือว่าเป็นการเตือนก็แล้วกันนะคะเตือนเป็นการเตือนสติคนที่กำลังลุ่มหลงอะไรบางอย่างอยู่แต่ถ้าคนที่ยังครอบครัวโอเคอยู่เนี่ยอาจารย์ก็ขออวยพรให้ รักกันยั่งยืนนะคะเราก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะแล้วก็ขอให้ชาวพิจิกนะคะทำอะไรก็ได้เงินได้ทองเข้ามาจุนเจือ ครอบครัวนะคะให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงด้วยเงินที่เราหามาได้เนี่ยนะคะแล้วก็ยังไง ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।